สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยพี่แป้งพาเพื่อนๆทุกคนกลับมาในโรงงานร้างของ Rainbow Friends อีกเช่นเคย และดูเหมือนว่าในครั้งนี้นักวิทยาศาสตร์ตาโปนเนี่ยได้ผลิตเจ้า Rainbow Friends ตัวแปลกๆมาเพียบเลยค่ะ มาดูกันดีกว่าว่าเราเนี่ยจะสามารถหาพวกมันเจอหรือเปล่า และแต่ละตัวรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยค่ะวู้ฮู้
เอ้ย
ไป
เอ้ย
พี่แป้ง
เลย
ผม
Rainbow Friends คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย Rainbow Friends มันคือเป็นตัวตุ๊กตุนที่อยู่ในเหมือนคล้ายๆกับเป็นสวนสนุก และเจ้าพวกนี้เนี่ยมันน่ากลัวมากๆเลยนะปัง
โอ้
โอ้โหงั้นก็ออกได้ไหมอ่ะ
ปางปาง
โอ้โห แล้วดู เราเข้ามาแล้วมันเป็นทางออกทางเดียว
ต้องถามปางนิดนึงปางได้ยินคำว่าตุ๊กตุ่นล่าสุดเมื่อไหร่
เนี่ย น่าจะสมัยเด็กละมั้ง
โอ้โห
เนาะ
พี่
คนพูดนี่แก่เนาะ
ย่าฉันชอบพูดด้วย
น่าจะ น่า
นี่นี่
เออ
จะอายุประมาณ 30บวก
นี่นี่ทุกคน มาดูตรงนี้สิ ฉันเจอม็อบอะไรสักอย่างหนึ่งดูเหมือนว่ามันจะเป็นสีเขียวๆอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฮึบ
เออมันคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย นี่มันคือตัวเจ้า
อะไรอ่ะ
Red Friend มันเป็นเจ้านักวิทยาศาสตร์หัวตุ่นนี่เลยไอ้นี่ไง โอ้โหกำเนิดนักวิทยาศาสตร์หัวตาโปน <laughs> หวัดดี
นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวฉันจะพาเพื่อนๆทุกคนนะไปดูด้านใน
นี่ครับ
เอาล่ะมาทุกคนมาตามหากันดีกว่า
ครับ
โอ้โห
ว้าว
ตรงนี้มี game pass ของเจ้าม็อบ rainbow แล้วก็เป็นม็อบของเจ้า blue กล้ามด้วยดูดิ เอ
โอ้โห้ บูกล้า
ย
หมดเลยอ่ะ
แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะต้องจ่ายเงินซื้อ เดี๋ยวพวกเราค่อยกลับมาซื้อทีหลังละกัน
เฮ้ย
ได้เลย
มาช่วยกันหาก่อน เฮ้ย
นี่
เฮ้ย
ตรงนี้มีเหรอ
ใช่
ม็อบน้ำลายยืด
น้ำลายยืดอ่ะ
เฮ้ย
มันคือเจ้า BLUE เวอร์ชันธรรมดาครับผม
เออ
งา
เฮ้ย แล้วดูมันเดินดิ <laughs> สุดยอด ตอนนี้มีเจ้าบลูเต็มไปหมดเลย <laughs> ลูกดกลูกดก
เอ้ยอย่าดันพี่อย่าดัน
บูลูกดกเอ้ย
งา
ฉันเจอตรงนี้ตัวหนึ่งอะ
อะไรฟันเหรอฟันเหรอ
อะไรเฮ้ย
เฮ้ย มันเป็นเจ้าบลูแบบกริช และนี่ก็คือการเผชิญหน้าระหว่างม็อบของเจ้าบลูกริชกับม็อบธรรมดา ใครจะเป็นฝ่ายชนะ 3 2 1 ลุย
เหยียบหัวเหยียบหัวเหยียบหัว
มันตีกันนะที่ไหนนะเนี่ย
ฉันว่านะ ฉันลำบากใจมากเลยที่เล่นกับพวกนายเดี๋ยวฉันไปแล้วดีกว่า เฮ้ย
พูดรอคน
ไปด้วยดิ
ทุกคน
อื่นด้วยดิ
ตรงนี้มีม็อบอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห
อุ้ย
นี่มันคือเจ้าบลูสายฟ้า แต่มันกลายเป็นสีเหลืองไปแล้วอะ ฉันว่าฉันคล้ายๆกับสเลนเดอร์แมนมากกว่านะดูสิหนอนข้างหลังฉันเนี่ย
ใช่ ฉันนึกว่าฉันเป็นสเลนเดอร์แมนสีเหลือง
เอ้ย พวกทุเรียนหมอนทองตามฉันมา เราจะไปหาอย่างอื่นต่อไป
เห็นเหมือนเลย
อุ้ยห้องนี้ก็มี
เฮ้ยเจอ
นี่อันนี้นี่กล่องสีม่วง
เอ้ย
ของม่วงนี่ได้อะไรอ่ะ
อี
เฮ้ย น่ารักอ่ะอันนี้น่ารักอ่ะ
แมลงสาบ
นี่มันคือเจ้าจิ้งเหลนนี่นา
แมลงสาบจริง
<laughs> ไอ้น่ากลัว
กุ้งหรือจิ้งเหลน
กุ้งกุ้ง
เฮ้ยถ้าเกิดว่าเราวิ่งเนี่ยมันก็จะเป็นท่าแบบเหมือนกำลังกระโจนตามล่ากันดูนะคะแล้วก็พวกจิ้งเหลนเวลามันวิ่งมันก็จะน่ากลัวด้วยดู ตอนนี้ถึงเวลาออกล่าของจิ้งเหลน
งงเงี้ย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 
ตอนแรกหนูนึกว่ามันคือปูอ่ะ
ฉันรู้แล้วฉันจะเปิดอะไรดีฉันจะเปิดฟาร์มจระเข้ <laughs> เฮ้ยแล้วนั่นแขนใครแขนใครทะลุขึ้นไปข้างบน
มือฉัน
เฮ้ย
เฮ้ยมันอยู่ข้างบนนั่นน่ะ
พวกนายสามารถเข้าไปในนี้ได้ป่ะเนี่ยเข้าไปในเนี้ย
เออมันเหมือนจะมุดได้นะแต่มันปิดอยู่อะดิ
ถ้าเกิดว่าเข้าไปได้นะพวกนายจะเป็นพวกอีกัวน่าที่ถูกขังไว้เลยล่ะ
โอ
เฮ้ย
้
เดี๋ยวแล้วนี่อะไรอ่ะเฮ้ยมีกล่องของขวัญด้วย โอ้ my god เจ้าตัวนี้คือตัวสีชมพูที่ผู้พัฒนาเกมเนี่ยเขาบอกว่ามันถูกซ่อนไว้อยู่มันคือเอเลี่ยนตัวที่5เลยของ monster ดูดิ
เนี่ย
เด้อ
เขาเป็นตัวนี้
ทุกคนทุกคนดูเราดิ
หนูด้วยห้ามผ่านนะครับทางนี้
เฮ้ย แน่และถ้าใครยังจำได้นะคะตัวนี้คือตัวที่พี่กิจเคยโดนล้วงจับเข้าไป มาดิ
บ้าผมโดนไปแล้ว
มาด
เออไม่ไปหรอก
ิ ลองดิ ฉันจับ
โอเค
อะไรวะ
เฮ้ยพวกนายลองแอบไปเนียนๆตรงกำแพงดูสิ
มันเนียนยากมากเลย <laughs> แปะอย่างนี้ได้ไหม แปะหลัง
<laughs>
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ยน่าเกลียด
นี่เป็ดอะไรเนี่ย
อ้าว
นายคือเป็ดเหรอ
ก็ เรียกเราว่าพะโล
<laughs> นายเป็นพะโล้ฟันเยอะสุดๆเลยนะเนี่ยอุ้ยในห้องนี้มีม็อบเยอะมากเลยอะโอ้
<chuckles>
ทำให้พวกเราเนี่ยได้ม็อบเก็บกลับมาเพียบเลยเดี๋ยวฉันขอไปเก็บแป๊บ นี่มีตรงนี้หนึ่งอันโอ้
ตรงนี้เรายังไม่ได้เข้าไปนี่
ใช
เอาเหรอ
พี่โมอย่าแอบเข้าไปก่อนดิ
่
เออ
ก็นึกว่าเข้ามาทางนี้ไปแล้ว
เฮ้ย
ไปไปไปออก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 เดี๋ยวค่อยมาเก็บ
หาไม่เจอ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไร
ทุกคน พอเราเข้ามาอีกหนึ่งห้องนะคะเราจะเจอกับไม้คทามายากล
เออ
และเมื่อเราเก็บมาแล้วเนี่ยเราจะได้เป็น ทารานพวกเราจะได้เป็นปีศาจรู
ว้าว
อุ้ยดูที่ตาของฉันสิตาของฉันที่มีไฟสีชมพูเลยแล้วก็หัวนี่เป็นไฟอย่างกับโกสไรเดอร์
เล่นตัวนี้แล้วเรารู้สึกว่าเราเหมือนเล่นเกมเยอะเกินไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
หัวร้อนเหรอหัวร้อน
หัวร้อนเนื้อ
ก็จะมีรอยขีดข่วนเหมือนเดิมนะคะเป็นเหมือนกับ monster ที่แบบว่ามาทำลายตรงนี้เวลาตามล่าพวกเรายังไงล่ะ
เฮ้ยนี่
เฮ้ย ไหนไหนทุกคนไปตามหาเร็วมีตรงไหนอีกบ้างฉันเจอมีดอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอันน่ะเนี่ยตรงเนี้ย
มีดอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิอาจจะเป็นมีดเอาไว้สังหารพวก monster พวกนี้ก็ได้มั้ง
อ๋อ บลู
เฮ้ยเพื่อนฮัลโหล
บลู
หนูได้
อยู่นี่
ข้าง
พะโล้แล้วหนูได้พะโล้แล้วเจ๊แป้ง
ไหนตรงนี้เหรอ
บลูข้าง
ก็จะมีเจ้าพะโล้ที่พี่โม่เป็นดูดิหัวมันอย่างแบนเลยสงสัยนายโดนล่องแก่งตรงนี้ทับหัวก่อนปะเนี่ย
ค่
สมอง
เฮ้ย
ะ
ไม่ค่อยมีอ่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าตัวพะโล้เนี่ยไปอยู่ใกล้ๆต้นไม้นายลองไปยืนอยู่แถวๆต้นไม้ดิ
ต้นไม้อ่ะ
เนี่ยแล้วนายหันหลังแบบนั้นนะ ดูดิอุ้ยฉันอยากกินเห็ดอ่ะเหมือนเห็ดเลย
มันจริงมันจริงจริงจริง
เออเหมือนจริง
อย่าจิกฉันโอ้โห
เฮ้ยเจ๊แป้งห้องนี้เข้าได้นะนี่
เออ
ใช่เราจะไปลองสำรวจห้องต่อไปครับตอนนี้เราจะค่อยๆสำรวจไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราขาดตัวไหนเนี่ยเดี๋ยวจะมาเก็บทีหลังนะ
เฮ้ยนี่แป้ง
ครับ
ห้องนี้เฮ้ยฉันเจอป้าย YouTube ด้วยอะ
เฮ้ยเพื่อนมีดเก็บได้เลยได้เก็บมีดกันยัง
โอ้ my god ป้าย YouTube นี้น่าจะเป็นยูทูบเบอร์ Roblox แน่นอนเลยเขาใส่หมวกด้วยดูดิ เฮ้ยถ้าเราอยากเป็น Rainbow Friends ที่เป็นโจรสลัดล่ะ
อู้
เราก็จะมาเก็บเจ้านี่ครับผมเป็นแขนของโจรสลัดเลยพอเปลี่ยนออกมาแล้วฉันก็จะได้กลายเป็นกัปตันแจ็คสเปโร่น้ำลายยืดตรึนตึนตรึนตึนตรึนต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 ึน เฮ้ยมาดูมีดอันนี้ดีกว่านายลองเก็บมีดข้างบนตรงนี้สิโอเค แล้วพอเราเก็บมีดมาแล้วเราจะได้เป็นน้อง Angry Friend
เฮ้ยตาแดง no
โชคเลือดโชคเลือดด้วย
มันไม่เหมือนแองกี้มันเหมือนอันเนี้ยเหมือนแบบตัวบ้า
ไม่ มันไม่ได้บ้า ฉันเนี่ยได้มีดฆาตกรมาแล้วดูตัวของพวกเราดิปังโคตรเปิดเลย นี่ก็คือรอยเลือดนะ
สกปรกไม่พอนะนายกินซกเล็กมาด้วยอ่ะ
ฉันแค่กินซอยจุแค่นั้นเองอ่ะโอ้ ไปดูกันที่ต่อไปกันดีกว่า
ลงน้ำไปเลย
โอ
นี่นายเก็บนี่ดาบนี่ดาบนี่เก็บด้วยสิ
้ย ตรงนี้ฉันยังไม่ได้เก็บเลยนะรู้สึกว่าม็อบต่างๆเนี่ยจะอยู่ทั่วพื้นไปหมดเลยหาง่าย
ใช่
Easy
นี่มันซามูไร friend มาเร็วเราซามูไรทั้งหลายเข้าไปในห้องนี้กันดีกว่านี่ก็คือห้องที่พวกเราชอบมาดูกกนเอ้ยไม่ใช่ชอบมาอาบน้ำเล่นเฉยๆ
เฮ้ยเพื่อนนี่ฟักทองหรือส้มไม่รู้มาดูดิ
ไหนอุ้ย
อุ้ย
ฟักทองฮาโลวีนเหรอ และพอเราได้เป็น <gasps>
อโมกัส
ตลกอ่ะ
เฮ้ยฉันรู้แล้วฉันจะสามารถเล่นหนังจีนได้พวกนาย วิชาสามดาบ เฮ้ยไอตัวนี้หัวมันโคกระพัน
เฮ้ย
มันเก่งมันมีฮาคิ
แป๊บนึงเราหาอยู่
เฮ้ย
มันมีฮาคิมันมีฮาคิ
ไม่เจอ
ง่าโยต่อย
โอ้โหหลุดเลย ง่า
แม้แต่พวกนายหัวหลุดแล้วก็ยังเดินได้อย่างนั้นเหรอพวกนี้นี่มันไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
ฉันเดินได้ตลอด
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยโคตรเท่ฉันชอบตัวนี้นะและในนี้ยังมีอีกไหมอะเพื่อนๆ
นี่ไงกระป๋องอะไรอ่ะ
มีอีกเพียบเลยตามพื้นน่ะ
โอ้ยตรงนี้มีลูกอะไรสีขาวๆโอ้โห
ลูกตาลูกตา
มันคือ Cyclops Friend ลูกกระตาเดียวครับผมแล้วก็ฝั่งนี้ก็ยังมีอีกหนึ่งตัวนะคะเป็นตัว
ไข่ อ๋อ
เป็น Poison Friend นะคะผมที่เป็นตัวสารพิษ
อู้นี่ไง
โอ้
วิว
อุ้ยหัวมันคือแบบว่ามีไฟสารพิษหมดเลยนะเนี่ยแล้วก็แม้แต่น้ำลายก็ยังยืดเป็นพิษอีกต่างหากเอ้ยอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉันอย่ามาใกล้ฉัน
น้ำลายพิษ
อย่า โอ้โหฉันโดนสารพิษจน
เออ
เป็นไง
หัวขาดไปแล
เจอ้พิษของฉันเข้าไป
ว และตัวนี้นะคะผมที่เปลี่ยนไปก็จะเป็นตัวไซคอบก็จะมีตาเดียวนะคล้ายๆกับนักวิทยาศาสตร์ที่ผลิตพวกเราขึ้นมา
ใช่ ตาบวมๆ
อ๋อ
โอ้ไม่น่ามีอะไรแล้วหรอมั้งตรง
โตๆหน่อย
ว่ามันน่ารักนะเนี่ย
นี้โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปที่ห้องต่อไปกันเลยยูฮู
เบิดแล้วเบิดแล้ว
ซึ่งห้องต่อมานะคะผมก็จะเป็นห้องโถงที่จะเชื่อมต่อกับโรงละคร theater ตรงนี้แต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าห้องนี้ก่อนละกัน
เฮ้ยตรงนี้มีของนี่
เฮ้ยนี่ พี่กิตมาตรงนี้
ไปไป ไปนะไปนะโอ้
นี่ตรงนี้นี่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเดินเลยเดินเลยตรงนี้ไปตรงนี้มีกล้วย
ฮะ
ฮะ
กล้วยก็เป็น Rainbow Friend ได้อย่างนั้นเหรอ นี่มันคือ Dark Orange ตัวจระเข้แบบสวนสัมพลาน
เฮ้ย
เฮ้ย
Dark Orange เหรอ
เฮ้ยเหมือนของจริงเลยดูดิ
อุ้ยน่ากลัว
เจ้าส้ม
เฮ้ย
เจ้าส้มมืด
แล้วดูเวลาจระเข้มันกระโดดนะมือมันจะแบบ นี่มันไม่ใช่จระเข้แล้วนี่มันจะแทบเป็นจิ้งเหลนตัวหนึ่ง
ว่าแต่ทำไมมันถึงเป็นกล้วยอ่ะมันหิวกล้วยเหรอ
ฉันว่าฉันไปแอบหลบในห้องนี้ดีกว่าปางไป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 
ไปไปไปแต่เจ๊
เอ้า
มันตามเข้ามาได้นะเจ๊
เฮ้ย นี่พวกแกเป็นจระเข้นายก็ไปอยู่ข้างนอกซิ
ว้าว
งำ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 
อย่าให้ฉันต้องต่อสู้กับนายด้วยม็อบอันนี้นะนี่ก็คือ
เออ
เฮ้ย Demon Friend ฉันจะลากพวกนายลงนรกไอ้พวกจิ้งเหลนดำ
เหยียบเลย
เดี๋ยวมัน
<laughs> ออกมาไปลงนรกกับฉันซะดีๆโอ๊ยไม่ใช่นายฉันพูดถึงพวกจิ้งเหลนดำจิ้งเหลนดำออก
กระทืบมัน
เรากลัวเราเลยวิ่งออกมา
มา เอ้าเฮ้ยทุกคนกลายเป็นตัวนรกหมดแล้ว
ใช่เราจะลากมันลงนรก
เฮ้ยจิ้งเหลนดำ
เฮ้ยนี่ไงจับจิ้งเหลนดำลงนรกซะ
เหยียบมันเลยเจ๊
ไม่พี่ยุ่งกับฉัน
เหยียบมันเหยียบมัน
อุ้ย
ขยี้มันเอ้ยเอ้ยเอ้ยเหมือนฉันผ่านอะไรไปสักอย่างหนึ่ง
เฮ้ยนี่อะไรนี่อะไรแท่งอะไร
หลอดสีฟ้า นี่มันคือ Neon Friend
โอ้
โอ้โห
คือเหมือนแบบไม่มีอะไรจะทำแล้วอะขอให้เป็นแค่อะไรที่มันโปร่งแสงและมีไฟเฮ้ยน่ารักอยู่นะ
แสบตาอยู่นะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยเวลาเราอยู่ในที่มืดอะพวกนายก็แปลงร่างเป็น Neon Friend ก็จะทำให้พวกเราเนี่ยมองเห็นอะไรได้ชัดเจนขึ้น
อ๋
โห
นะ
อ
ใช
วิงวิงเนี่ยนะ
อ๋อ
่
นี่มาถึงห้องนี้แล้วว่าไงปัง
ถ้าเกิดว่าเราเป็นจิ้งเหลนแล้วเราไปตรงนี้ได้ไหม
ตรงไหนตรงไหน
เนี่ยประตูตรงเนี้ย
มืดๆเนี่ยเหรอ
อุ้ยไม่น่าได้มั้งเพราะว่าทางตรงนี้เนี่ยมันถูกปิดแบบชัดเจนเลยไม่งั้นเนี่ยตัวละครมันก็ไล่ล่าเราได้ง่ายอะด
ไม่ได้มัน เฮ้ยนี่
ิ
ไอ้แป้ง
ฮะ
นี่ A I O U เฟน
เฮ้ย
สควิด
ไม่ใช่
นี่มันการ์ด
เฟน
Squid Game นี่
ปิดเกม
เออ
สควิดเก
Squid Friend <laughs>
ม
เอาละ คอยดูนะว่าใครที่มันแกะน้ำตาลขาดถ้ามันทำแตกละก็พวกเราจะจับมันยัดลงไปในร่องแก่งนี้ให้ตายไปเลยนะเข้าใจไหมผู้คุมหนึ่ง
ครับผม
เข้าใจครับ
ผู้คุมสองผู้คุมสามผู้คุมสี่ไป เราไปตามหาฉันว่ามันน่าจะมีโกโกวา friend นะมีโกโกวา friend ด้วยหรือเปล่า
น่าจะมีว่ะ
เออมันจะได้ครบตัว
น่าจะมีนะ
เฮ้ยเข้าซองนี้เข้าซองนี้
เฮ้ยเพื่อนตรงนี้มันมีหมวก
เฮ้ยเป็นหมวกทรงสูงเหรอเหมือนหมวกนักมายากลน่ะ
โจ๊กเกอร์
Joker friend
โจ๊กเกอร์
อุ้ยเท่นะเนี่ยตัวเนี้ย
โอ้โห
เฮ้ยฉันชอบนะฉันชอบนะ
เฮ้ย
มีคำคมเหรอคันเนี้ย
สวยเลยสวยเลย
เฮ้ยคำคมโจ๊กเกอร์ ถ้าหิวก็กินข้าวถ้าห้าว ก็ไปนอน
ก็กิน
ก็กิน
ก็ไปนอนสิ
อ้าว
แล้วถ้าเกิดห้าวน้ำมันหาว
ถ้าห้าวอ๋อนั่นมันหาว
ทำไมมันบิดอย่างกันวะ
<laughs> เฮ้ย ฉันไม่อยากเป็นโจ๊กเกอร์ฉันอยากเป็นตัวนี้ดีกว่า God Friend
โอ
จงเรียก้ข้าว่าพระเจ้าข้าไม่มีแม้กระทั่งขาด้วยซ้ำเพราะว่าวันก่อนเนี่ยข้ากำลังจะขึ้นสวรรค์แต่ดันพลัดตกนรกมาซะก่อนขาเลยหายไปน่ะ
ถามพระเจ้านิดนึง
ว่าไง
แสบตาไหม
<laughs> แต่มาก
โอ้ มัน
โอ้ยอย่าเรียกว่าแสบตาเลยเรียกว่าตาบอดไปแล้วตอนเนี้ย
รีบเปลี่ยนดีกว่า
ระหว่างตัวพระเจ้ากับตัวนีออนอันไหนสว่างกว่ากันน่ะ
นะครับ เฮ้ย ดู
พระเจ้า
พระเจ้าขึ้นบันไดได้ด้วยตื้อตื้อตื้อ
เฮ้ยทำไมนายไม่รอขึ้นไปแทน
ตื้อตื้อตื้ออุ้ยแล้วดูฉันมีประกายด้วยนะทุกคน
เออทำไมพระเจ้าต้องปีนบันได
เนี่ยเวลาฉันเดินฉันมีประกาย
อร่อยไหม
อุ้ยหิวอ่ะ
เฮ้ยฉันชอบกินลูกชิ้น
อันนั้นปลากราย
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่มัน Sand Friend นี่นะ
แต่เกม Undertale
ทุกคน Sand Friend เลยนะ โอ้ เอาไว้ดูเจ้าแซนนั่นสิสวยมากเลยอะมีประกายแวววับด้านหลังด้วย
เฮ้ยประกายไปปิ้มปิ้มปิ้มอ่ะ
โหดจ
อุ้ยตัวนี้สวยอ่ะ
งสวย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 
ตัวนี้สวยทำดีทำดี
เฮ้ยนี่เราเก็บมาได้เกือบครึ่งหนึ่งแล้วมั้งเนี่ยไปกันต่อครับ
เอาห้องไหนดี
เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ Noob Friend
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้น่ารักอ่ะเจ๊แป้ง
ยังมีนูตแฟนอีกอ่ะ
เจ้าพวก Noob Friend เฮ้ย
สวัสดีครับ
บอกเลยนะว่าฉันรู้สึกว่ามีคนกากอยู่ในกลุ่มเราอ่ะนี่ไงไอ้พวกเหลืองเนี่ยพวก Noob Friend
ไอ้กาก
นายกากอะไรนายก็เหลือง
คนนี้คือตัวละครที่เล่น obby ก็ไม่ผ่านและแถมยังเป็นตัวที่อ่อนและกากเล่นเกมอะไรก็ไม่เคยผ่านเลยสักครั้งไอ้พวก noob มานี่มานี่มานี่เข้าห้องนี้ตามฉันมา
ได้เลยครับ
อมองกุส
อันนี้เนี่ยจะเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับตรวจตานะคะผมเพราะเป็นห้องกล้องวงจรปิด
โอ้ย
ผมนึกว่าเป็นห้องแบบจักษุแพทย์ตรวจตา
เออตัวตาเป็นอะไรอ่ะ
อะไรอะขนาดนั้นเลยเหรอตาไม่ดีเหรอ
โอ้หลายมุกจังเลย
มีม็อบอยู่ตรงนี้หนึ่งอันรู้สึกว่าจะเป็นม็อบของโอ้ยโดมิโนโซนิกครับผม
โอ
ฮะโซ้นิกด้วยเหรอ
นี่เลยมันเป็นหมวกโดมิโนทองคำนะทุกคนใส่ลงมาในตัว
งอ
BLUE แบบนี้ก็ดูหรูหราหมาเห่าไปอีก
ห้องโห้งอ่ะห้องเลย
โอ้ไง
เฮ้ยเดี๋ยวนะนายเห็นอันนี้หรือเปล่าตรงผ้าห่มอ่ะ ไม่น่าใช่ผ้าห่มนะนี่มันเป็นฟู
เขาเรียกเบาะ
กกากๆแบบมี เชื้อราด้วยอ่ะโอ้โห
อิว
ฉันเจอ rainbow friend อีกตัวหนึ่งมันคือเชื้อรา friend เฮ้ยไอพวกไรฝุ่นทั้งหลายโจมตีฟูกที่นอนนั่นเลยเชื้อราอย่างฉันจะกัดกินมันเข้าไป
ขอสิงฟูก
ไอพวกเชื้อโรค
โอ้โห
แผลบแผลบแผลบ
เฮ้ยอย่ามาอยู่ที่นอนฉันที่นอนฉัน
นี่พวกเราเป็นเหมือนเชื้อโรคตัวหนึ่งดูดิ
ที่นอนฉัน
หรือน่าจะเป็นห้องเจ้าส้มก่อน
ได้ เฮ้ย ห้อง theater แค่เดินเข้ามาก็เจอแล้วหนึ่งม็อบครับ
อุ้ยทำไมมัน
โอ้
อุ้ย
เร็วขนาดนั้นน่ะ
นี่ก็คือม็อบของ Greek Friend เขาเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเลยนะคนนี้
อุ้ยน่ารักอ่ะ
อ๋อเป็น
สุดยอดเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะหาตามไหล่ทางอีกนะว่ามีอันไหนอีกบ้างโอ้โห
ได้เจ๊หาตามไหล่ไปได้หนูหาตามแขนทางให้
เฮ้ย
ไอ้จ้า
เอ้ยอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เจ้าเฮ้
ทำไมมันอะไรอะอะไรขนาดนั้นอะ
หาอยู่หาอยู่
เฮ้ยแพรพาวเวอร์
เข้ามาในห้องนี้ครับเอ้ยพี่โม
ฮะ
กล้วยอันนี้เราเคยเอาไปยังอะ
เอ้ย
พวกนาย
เฮ้ยยัง
ยังนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกนายเดินผ่านอันนี้มาได้ยังไงอ่ะพวกนายตาบอดเหรอ
ไหน
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ใครหาว่าเราตาบอดเจ็บแจงเราไม่ได้ตาบอดเราเป็น
โอ้ย
banana ใส่แว่น banana
บานานา
มีเนียนเฟ
banana
น
น่ารักอ่ะมินเนี่ยน
banana banana potato อุ้ย potato นะโอ้นี่มันอะไรเนี่ย
ไหนอะพี่แจงหนูไม่เห็นเลยอะ
นายไม่เก็บในตู้เหรอ
Indigo Friend
เอ้าเหรอ
อุ้ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ตาเดียวที่ตาโปนแล้วก็มีความแบบอำมหิตอยู่รอบกาย
อ
โอื
ม
เอาละพวก้เราฉันว่าเราจะไปเปลี่ยนไปเป็นตัวนั้นดีกว่าพวกเราชาว banana ไปตามหาม็อบกันเพิ่มดีกว่านะ banana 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 banana
โอเค
บานา
บานานา
banana มองมาที่ฉันสิ ชิเมโจตาย
ผีเฟนเหรอ
นี่ผีตัวนี้มันร่ำร้องฉัน
เฮ้ย
ผีเฟรนอุ้ย
อื
อุ้ย
ม
เฮ้ย
แล้ว
เห็นตะโครง
พวกเราคือผีที่สิงสถิตอยู่ในโรงละครแห่งนี้ และพอฉันได้ดูดวิญญาณของพวกมันทุกตัว
เอ้ย
ดูวิญนั่นดูวิญญาณหรือแบบจิ้มคิมซกเล็ก
ดูดแล้ว
ดูจริงๆอ่ะ
นะ
ดูดแล้วชิม
นี่ฉันดูดวิญญาณของพวกนายแล้วและตอนนี้ฉันจะกลายเป็นตัวเฟรนที่แข็งแกร่งที่สุด
นั่นก็คือ
เฮ้ย
ขอบคุณเราวิญญาณร้ายที่ให้ฉันได้กลืนกินฉันกลายเป็นเรนโบว์ที่เข้าประตูได้ไหมเนี่ยเข้าไม่ได้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะสล็อตได้หันมาหน่อยดิ
ฮะว่าไง
อู้ซิกแพค
อู้กล้ามกล้ามโต
อู้ขนมปัง
กล้ามแน่นกล้ามแน่น
ดูกล้ามของฉันซะก่อนสุดยอดแต่ว่ากล้ามของฉันเป็นอุปสรรคมากเพราะฉันยังเดินไปห้องอื่นไม่ได้
ไปนายไปเลยเราจะขี่คอนาย
ได้ตามฉันมาเหล่าวิญญาณร้ายนี่คือสัมภเวสี
อุ้ยเราโดนถีบ
ตรงเนี้ยนายยังไม่ได้เก็บเลยนะมีตั้ง
นาย
ตรงนี้
สองม็อบแน่
มีสองเฟรนตรงเนี้ย
เฮ้ยไหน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 โอ้
ใช่ใช่
พอฉันแข็งแกร่งแล้วฉันมองไม่เห็นไอ้ม็อบตรงนี้เลยฉันขออนุญาตเปลี่ยนร่างแป๊บ
นายกลับร่างเธอ
เหือ ตรงนี้นะคะก็จะมีเป็น Dino Friend อีกหนึ่งตัว เฮ้ย แล้วก็มีหน้ากากด้วยอะ หน้ากาก Hacker Friend
โอ้
ซึ่งถ้าใครเนี่ยอยากจะแฮกเกมนี้ก็สามารถแปลงร่างเป็น
นี่ปะเนี่ยอุ้ย
Hacker Friend ได้ดูดิ
ฟุ้งฟิ้ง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 
รอบๆมันจะมีฟรุ้งฟริ้ง 120100101 เป็นรหัสลับในการเขียนโปรแกรมเลยนะเนี่ย
อ๋
โอ้ยสุดยอดนะนี่
ว้า
อเขาเรียกว่าเลขฐานสองนะ
วละเอียดมาก
นี
เลขฐานสอง่
และอย่างพวกนี้นะคะผมที่กลายร่างเป็นไดโนเสาร์พวกเขาก็มาจาก ไม่ได้มาจาก Jurassic Park เขาเป็นยูทูบเบอร์นั่นเอ
อ๋อเหรอ
ง เตอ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 
ไหนบอกไม่ได้มาจากตุลสิทธิ์ปาร์คไง
เตอ อะไรอ ว้าว เป็นเส้นโซบะแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ย เพิ่งเคยเห็นน่ะ เดี๋ยวเราลองชิมกันดูนะคะ อร่อยมาก